วันนี้ไปตลาดท่านาตลาดโบราณริมแม่น้ำนครชัยศรีครั้งแรกก็หลงเสน่ห์ตลาดนี้เข้าให้แล้ว เดินดูร้านรวงของเขาก็สไตล์ย้อนยุคตอบโจทย์สายคอนเทนต์สายกินอร่อยๆแบบร้านนี้ไอศครีมต้องมาชิม ตลาดท่านาไม่ธรรมดานะเนี่ย
วันนี้อยู่ที่ตลาดท่านาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมตัวตลาดจริงอยู่ด้านโน้น
ตลาดท่านาเป็นตลาดเก่าแก่โบราณอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีมีอายุกว่า100 ปี ลักษณะของอาคารบ้านเรือนเป็นไม้สไตล์ย้อนยุคไปตลอดแนว เดินให้รอบตลาดสักหนึ่งรอบจะเจอร้านอาหารร้านขนมอร่อยๆสำรวจแล้วตลาดเขาไม่ธรรมดาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดเลยนะคะ โอ้ผลไม้เยอะมากเลยโอ้อันนี้เป็นมะละกอมีข้าวหมากด้วย อันนี้เป็น มะขามเทศนี่ไงฝรั่งไส้แดงโลละ80นะคะ แต่ถ้าเป็นฝรั่งกิมจูกิโลละ60 บาทส้มโอขาวน้ำผึ้งนี่ก็ฝรั่ง นี่อันนี้เป็นมะม่วงกวน มะขามแช่อิ่มโอ้ อันนี้ข้าวหมากเยอะมากเลย นี่ไชโป๊หวานอ๋อน้ำตาลตะโนดนี่เป็นห่อหมกทั้งหลาย ห่อหมกปลากราย อ๋อแล้วก็มีข้าวเหนียว ขายห่อละเท่าไหร่คะ
35 3ห่อ
อ๋อ35 3ห่อร้อยอันนี้เป็นข้าวเหนียว มีหลายไส้อันนี้โชว์ให้ดูใช่ไหมว่ามีไส้อะไรบ้าง ห่อละเท่าไหร่คะถ้าเป็นข้าวเหนียว10 บาทนะคะมีไส้เผือกไส้มะพร้าว เอ๊ะร้านพี่อะไรเนาะเอาร้านคุณนิดนะคะ โอ้ยที่นี่โอ้ยของกินเยอะมากเลยนะคะนี่เป็นกุยช่ายเนาะ โอ้ น่ากินมากเลยอะขนมเยอะมากเลยตลาดนี้กายศาสตร์นะคะ จ้าอันนี้เป็นทองม้วนโอ้โหนี่เป็นขนมใส่ไส้น้ำพริกตาแดงหรือเปล่าโอ้ปลาดุกย่างอ๋อมีสะเดาน้ำปลาหวาน โอ้ <laughs> นี่อันนี้สะเดาหวานใช่ไหม
จ้า
นี่คืออะไรคะ
มีลูกลาลูกตาลลอยแก้วจ้า
อ๋อลูกตาลลอยแก้วอ่ะ
หวานน้อยจ้ะ
อ๋ออย่างนี้คือชุดละเท่าไหร่คะแบบเนี้ย
ชุดละ 100ค่ะถ้าอันนี้ลูกลานที่เวลาเป็นแบบเนี้ย
100 อ๋ออ๋อลูกลานอันนี้เป็นตาลอ๋ออันนี้คืออย่างนี้
จ้ะทุกจากหมด เป็ดไล่ทุ่งนะคะพี่
ไร่ทุ่งเหรอ
ถ้าเป็นไข่ธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เออขายยังไง
150 บาทค่ะ30 ฟองอยู่ข้างนอกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ถึงค่อยใส่ตู้เย็นเพราะอันนี้ไข่ยังใหม่อยู่
อืม อ๋อโอเคโอเค
แต่พอหลังอาทิตย์หนึ่งพี่ก็ใส่ตู้เย็นได้เลยแล้วก็จะอยู่ได้เป็นเดือน
อ๋อเจียมจันเป็ดพะโล้นครชัยศรี ส่วนนี้เป็นข้าวมันไก่ตอนก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะคะอาม่าแซ่โง้เหมือนตู้ขายขนมเนาะ ตูมตามชื่อนี้มีแต่ของอร่อยโอ้แถวนี้น่าจะกินก๋วยเตี๋ยวแหละก๋วยเตี๋ยวแค่ท่านานะคะ อ๋อ ไหนลองกินดูสิเกี๊ยวปลาแคะ มีก๋วยเตี๋ยวแคะต้มยำมะนาวสูน่าสนใจอ่ะมีเย็นตาโฟด้วยใส่จะต้องเจอร้านนี้แหละ ขออนุญาตถ่ายเจ้าของร้านนะคะ ไปเราเข้าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวแค่ท่านานี่แหละโอเค ร้านเขาเก็บของเก่าไว้นะคะเนี่ย นี่ดูทีวีสมัยก่อนโอ้โหวิทยุ สมัยก่อนถ้าใครมีนี่สุดยอดเลยนะเตี๋ยวแคะหม้อเดือดเดือดอยู่นะโอ้มีอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวต้องชิมลวกจิ้มรวมลูกชิ้นเนื้อปลานะคะ จิ้ม ร้านนี้ร้านขนมนะจ๊ะมีไส้ฟักโอ้
ครับ
อุ้ยมีขนมฝรั่งด้วย แบบนี้คือขนมอะไรคะ
ฮะ
ขนมอะไรคะ
พายผีเสื้อครับ
อ๋อพายผีเสื้อ
อันนี้เนยฮะอันนั้นช็อกโกแลต
อ๋อ
อันนี้ อัลมอนด์บรูเล่
นี่ขนมปั้นคลิปอร่อยที่สุดในโลกมีทอฟฟี่ถั่วด้วยนะคะนี่เป็นขนมโกวันนี้เรามาที่ตลาดท่านานะคะอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี้ก็ขายสารพัดเลยนะคะตั้งแต่ไม้กวาดปานซอนนารายณ์ เห็ดหอมเป็นถุงใหญ่น้ำตาลนะคะ โอ้ยนี่ขนมอีกแล้วขนมปั้นคลิปอร่อยที่สุดในโลกเปี๊ยะนะคะ อันนี้ดูดีมากเลยอะ
ใครมาตลาดท่านาหลงเสน่ห์แน่นอนค่ะตามมาค่ะตามมา
ร้านนี้บ้านป้าระเบียบโอ้มีไอติมข้าวหมูแดงไอติมส้มโอน้ำปลาหวานนะคะ แล้วก็จะมียำส้มโอปลาย่าง ยำเมี่ยงทอดกรอบนี่ร้านดูดีนะคะ สวัสดีค่ะอุ้ยน่ากินหมดเลยอ่ะ <laughs> อันนี้คือไอติมเซต3ลูกนี่คือ
ส้มโอข้าวหมูแดงกล้วยปิ้งขายดีที่สุดครับโอหนึ่งส้มจี๊ดหนึ่ง
จ้า
นั่งริมหน้าต่างใสแจ๋วชมวิวบนท้องถนนไปด้วยวันอาทิตย์ช่วงเที่ยงร้านยังโล่งไม่มีคนแต่สักพักคนมาเต็มร้านเลยค่ะ ทราบภายหลังว่าเป็นร้านมีชื่อร้านหนึ่งของตลาดท่านาใครมาก็ต้องแวะชิมเซต3ลูกที่เราสั่งค่ะ
ข้าวหมูแดงค่ะ
ข้าวหมูแดง <laughs> เดี๋ยวเราจะกินไอติมข้าวหมูแดง <laughs> โอ้มีหมูแดงจริงๆ
ส้มโอน้ำปลาหวานค่ะ
ส้มโอน้ำปลาหวานนะคะโอ้นี่มีกุ้งแห้งด้วยขอบคุณค่ะ
กล้วยปิ้งส้มโอน้ำปลาหวานและข้าวหมูแดง
เป็นไอติม3รสเป็น signature ของที่ร้านเลยนะคะ
เริ่มชิมก้อนกลางก่อนนะคะส้มโอน้ำปลาหวานตามด้วยข้าวหมูแดงและกล้วยปิ้งค่ะ
อร่อยเป็นไอติมกล้วยปิ้งนะคะ รสชัดเจนมากเลยนะคะอร่อยมากวันนี้มาแวะที่บ้านป้าระเบียบ เมื่อกี้เราแวะบ้านป้าระเบียบตอนนี้ ร้านของฝากตลาดท่านา มีทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่หมูหวาน อันนี้เป็นน้ำพริกตาแดงขามสามรส อันนี้เป็นอินทผลัม ไชโป๊หวาน ผักกาดดอง หมูฝอย
มาขนมกล้วยอันหนึ่งก่อนขายยัง
นี่ขนม <laughs>
อะไรนะหนุ่มกล้วยเหรอ
เออ
ไม่ได้
ขนมกลีบลำดวน นี่เหมือนกายศาสตร์เลย ข้างในมีตุ๊กตาด้วย ร้านเจ๊หุ้นขนมไทย ร้านนี้เลยนะคะ เชิญได้เลย ร้านนี้ตกแต่งดูสไตล์ ดูลักษณะอาคารของบ้านเรือนเขาก็จะเป็น บานเฟียม สีเขียว สีขาว คล้ายๆกันหมดเลย เป็นแบบนี้นะคะ เปียกไอศครีมกะทิสดสูตรโบราณนครชัยศรีตลาดน้ำดอนหวาย ล่างเองเปิด 9 โมง ร้านค้าก็จะเป็นแบบนี้ หน้าร้านขายพวกกะปิ น้ำตาล ช่อดอกมะพร้าว กุนเชียง ดูเมนูเขา ดับกระหายคลายร้อน ตะลิงปิงโซดา อันนี้เป็นกับข้าว ร้านล่างเองนะคะ อยู่ที่ตลาดท่านา อันนี้เหมือนเส้นบะหมี่ อ๋อ โรงงานวุ้นเส้นท่าเรือ คนขายอยู่นี่ค่ะ ร้านนี้ขายหมี่กรอบ สีดำๆนี่คือข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ๋อ สีเหลืองนี่ล่ะคะ
เป็นฟักข้าวอันนี้โบราณ
อ๋อ อันนี้โบราณ อันนี้คือที่เราเคยชินนะ อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่มันจะหอมข้าวครับ เวลาทาน
อร่อยมาก
อันนี้จะเข้มข้น สุด
อันนี้เนาะ
แล้ว
เขาเรียกรสเลยนะคะ
ฟักข้าวครับ
เอาฟักข้าว
เอา ผลแรก ดั้งเดิม คือของเรามันจะกรอบมันจะไม่เหนียว
จะไม่ค่อยหวานเนาะ
มันจะไม่เหนียวแน่ครับ
อุดหนุนไปแล้ว มีกรอบไรซ์เบอร์รี่
แก้วเขาจะดัง
มีขนมแล้วก็มีของที่ระลึกด้วย จานชาม นี่กระเป๋า โอ้ยกระเป๋าสีสดใสมากเลยอะ ใบละ500อ๋อ ดูสีสัน สวยมาก ข้างบนนั่นขายหรือว่าติดเฉยๆคะ
ขายครับ
อ๋อ ก็ขายเหมือนกันนะคะ
ก็บานหนึ่งก็3,900
อ๋อ 3,900
จะปักเลื่อมด้วยครับ
เจ้าของร้านบอกว่าปกติก็คือสามารถจอดรถที่หน้าร้านได้ มีวันคู่วันคี่ ร้านนี้น่ารัก
ทุกวันครับผม
ร้านกาแฟ นี่ ขอเข้าไปดูหน่อย อ๋อ ร้านกาแฟ ดูที่นั่ง นี่มีพิมพ์ดีดสมัยก่อนด้วย ขายหรือว่าโชว์คะ
มีขายบ้างบางอย่างค่ะ
อันนี้คือโต๊ะเขานะคะ โต๊ะน่านั่งมาก นี่ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ชาใต้ขายอะไรเนาะ
กล้วยอบน้ำผึ้งทอดค่ะ
อ๋อกล้วยอบน้ำผึ้ง โอ้โกแดงติ่มซำตลาดท่านา อันนี้เป็นเมนูติ่มซำ เข่งละ39อันนี้เข่งละ29ร้านเป็นแบบนี้ ชอบร้านเขามากเลยดูประตู สีสันเป็นแบบนี้ กระเป๋าเดี๋ยวจะกลับเข้าไปในตลาดแล้ว จะไปซื้อไข่ซื้อผลไม้กลับบ้าน ร้านนี้ขายเฟอร์นิเจอร์มือสองสเวนเซ่นเก้าอี้สวยเก้าอี้เหมือนสถานีรถไฟนี่กี่บาทคะเนี่ย 20,000ไม้อะไรคะ ไม้สัก ร้านอยู่ประมาณนี้ ลักษณะอาคารบ้านเรือนของตลาดท่านาเป็นแบบนี้ สีสันคล้ายกันหมดเลยทั้งตลาด อย่างร้านนี้เป็นขายของ antique สวยมาก นครชัยศรี antique ใครอยากได้ของ antique antique ต้องมานครชัยศรี antique ตรงนี้เป็นที่นั่งทานข้าวตลาดท่านา กลับมาแล้ว ไข่เป็ดไข่เป็ด30 ฟอง 150เมื่อกี้มี2ถุง เอาไปถุงนึงแล้วใช่ไหม
น้องสาวขายอยู่
อ๋อเหรออ๋อโอเคอ๋อคนละคนใช่ไหม
ตลาดท่านา ตลาดโบราณทรงเสน่ห์ริมแม่น้ำนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ